มันเป็นใครวะ คนใครก็ไม่รู้ครับอยู่ดีๆมันบอก เป็นคนของไอ้แผนนะดูทุกคน ผมเอามีดนี่แทงมันนะ ดูเหมือนมันจะเป็นผีที่ไอ้แผนปล่อยมานะทุกคน เฮ้ย ก็กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ผม คิง NG นะครับ วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาป่าที่เดิมนะครับทุกคน ก็วันนี้ที่มาก็มาคนเดียวนะทุกคน คือวันเนี้ยที่ผมมาเนี่ยคืออาจารย์ให้ผมมาหานะ คือแกแบบมีเรื่องด่วนนะที่จะมาบอกผมนะทุกคน คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเรื่องอะไรนะทุกคน ก็วันนี้ที่มาหาอาจารย์นี่ก็ไม่ได้เจอแกนานด้วยนะ ผมก็เอาของติดไม้ติดมือมาด้วยนะทุกคนก็ <coughs> ผมก็เอาพวกขนมนะมาให้แกด้วยนะทุกคน ก็มีพวกขนมปังนะครับ ก็วันนี้เอามาก็จะเอามาให้แกด้วยไหนๆก็แบบมาหาแกแล้วก็เลยเอามาด้วย ก็วันนี้ผมไม่ได้มาตัวเปล่านะทุกคน ผมเอาสร้อยที่แกให้ผมมานะ ผมก็ใส่ติดตัวไว้ตลอดนะ แล้วก็มีดนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาท่านอาจารย์ดีกว่านะครับ ทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในป่าลึกแล้วนะทุกคนดูข้างในครับ คือแบบมีแต่ก้อนหินนะทุกคน คือผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ ก็แต่นี่ก็มาตามทางเลยนะทุกคน คือที่อาจารย์นัดไว้นะก็อาจารย์เราก็น่าจะอยู่ข้างบนนี้นะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปหาท่านอาจารย์ดีกว่านะท่านอาจารย์สวัสดีครับ วันนี้ท่านเรียกผมมามีอะไรไหมครับ
มาตั้งแต่เมื่อไร
อ๋อมาได้สักพักแล้วครับ
เมื่อกี้อาจารย์เห็นเด็กคนหนึ่ง มันมา เข้ามาที่นี่ ด้วยความว่ามันไม่รู้ หรือว่ามันอยากจะทักทาย ท้าทายเขาอาจารย์ก็ไม่รู้
อืม โอ้
มันมาคนเดียวแหละ
ครับ
อาจารย์เห็นมันโดนไล่กวดอยู่นั่น
อ๋อเหรอ มันโดนใครไล่กวดมาครับท่านอาจารย์
น่าจะเป็นไอ้ผานะ
ไอ้ผา ลูกไอ้โพดเหรอครับ
ก็ใช่อะดิ
อืม
มันไปลองของ อาจารย์ก็ไม่อยากจะช่วย
ครับ
คงต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามชะตากรรมของมันนะ
ครับ
เพราะความห่าวของมัน ไม่เป็นไร มันก็อาจจะอยากลองดีเฉยๆ
อ๋อครับ
ไม่รู้ว่า มันรู้จักกับเองหรือเปล่านะ
ใครครับไอ เด็กคนนั้นเหรอครับ
อ๋อ ก็ ถ้าเกิดว่ามันมา อาจารย์ก็อยากให้มันมาสัก คนสองคน หรือว่ามากับผู้ที่เชี่ยวชาญ อันตรายจริงๆนะถ้าเกิดว่า ไม่รู้ตัว เอ็งเข้ามาดูนี่สิ
คนจะตามท่านอาจารย์ไหม
นี่ก่อนที่เอ็งจะมาแค่พักเดียวนะ พวกมันสมไฟ เหมือน นำเศษเส้นผม แล้วก็ พวก ร่างกายของคนที่มันอยากจะทำของ นี่เห็นไหม
ครับ
ไอ้เด็กคนนั้น ถ้าเกิดว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในร่างกายของมัน ถ้าล่วงลงพื้น แล้วถ้าพวกไอ้ผาไปเจอแล้วก็ มันคงจะบรรลัยน่าดู
ครับ
อย่างเองก็ ต้องระวังนะ
ครับผม
แต่ว่าเองก็ยังโชคดีที่ยังมีอาจารย์คอยเคียงข้าง
ครับ
และคอยดูแลเองอยู่เสมอ ที่อาจารย์เรียกเองมาวันนี้ มีเหตุจำเป็นอยู่
ครับผม
เอามา วันนี้ อาจารย์ก็ ไม่ค่อยสบายนะ ทำอะไรก็ระวังด้วย อาจารย์อาจจะยังไม่ได้ดูแลเองเท่าไหร่ เพราะว่า ตอนนี้อาจารย์ก็ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ แต่ว่า ถึงอาจารย์ดูแลเองไม่ได้ อาจารย์ก็มีสิ่งของที่อยากจะนำมาให้เอง
คืออะไรครับท่านอาจารย์
มีดโบราณ เป็นมีดที่ ท่านปู่ท่านย่าของอาจารย์เก็บไว้ให้นะ
อืม
นี่เลย
โอ้
เชื่ออาจารย์ไหม
ครับ
ว่ามีดนี่ อาจารย์เคยใช้กรีดมือตัวเองมาแล้ว
อืม
ใช่แล้ว แล้วก็ทำพิธี พร้อมไปกับมีดเล่มนี้ เองลองสังเกต จะเห็น เศษพวก อะไรนะเทียนพวกเนี้ยเยอะแยะไปหมด โทษทีนะ
ครับ
อาจารย์ก็ไม่ค่อยจะสบาย เจ็บคอมาก รับไว้นะหนุ่ม แล้วรักษาไว้ให้ดี
ครับผม
นี่ถ้า อาจารย์ไม่ชื่นชอบตัวเองจริงๆอาจารย์ไม่เอามาให้หรอกนะ
ครับ
นี่ เองเป็นคนดีในระดับหนึ่งอาจารย์ถึงได้เอามาให้
โอ้ อาจารย์เป็นไรมากไหมครับ
ก็ป่วยอยู่นะ เหมือนอาจารย์โดนมันทำของใส่ด้วยแหละ
โอ้
วันที่อาจารย์เข้าไป สู้กับมันนะ ถึงว่าเราอาจจะสู้มันซึ่งหน้าได้ แต่ว่า
ผมว่าอาจารย์โดนของหนักเลยนะครับเนี่ย
ก็ไม่แย่หรอก ดูแลตัวเองด้วย
ครับผม
ไม่ว่า ซึ่งหน้าอาจารย์ก็สู้ได้ แต่ว่า อาจารย์โดนมันเล่นย้อนหลัง
ครับ
อันตรายมากหนุ่มเอ้ย เชื่อว่าอีกไม่กี่วันนี้อาจารย์คงต้องพักตัวยาวเลยแหละ อาจารย์ต้องไปฝึกวิชาให้มันแกร่งกล้ากว่านี้ เอ็งอาจจะไม่ได้เห็นอาจารย์นานเลยแหละ คงจะคิดถึงอาจารย์น่าดู
ใช่ครับ
เออ
ก็วันนี้ผมเอาพวกของกินมาให้ท่านอาจารย์ด้วยนะครับ
ขอบใจมาก เออนั่นแหละ อาจารย์ก็ต้องไปฝึกตัวในที่เงียบๆ เอ็งคงจะมาหาอาจารย์ไม่ได้อีกนานเลยอ่ะ
ครับผม
แต่ถ้าอาจารย์ให้มาได้เมื่อไร เดี๋ยวอาจารย์ออกมารอหน้าทางเข้าเองเข้าป่าแหละ
ครับผม
เออ เองก็ดูแลตัวเองให้ดี
ครับ
นี่เป็นมีดที่อาจารย์ปลุกเสกมาด้วยแล้วก็เป็นมีดที่ปู่ย่าตายายทวดพวกเนี้ยเก็บไว้ให้อาจารย์นานมากแล้ว อาจารย์แค่ว่าเอามาลับใหม่ให้มันดูดีขึ้น แต่ว่าถ้าฟันอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่เข้าเท่าไหร่นะ แต่ถ้าแทงนะ อาจจะไม่ทันหายใจเลยก็ว่าได้อาจารย์ก็ป่วย
ก็นี่นะครับก็ผมเอาขนมมาให้ท่านอาจารย์ด้วยนะครับท่านอาจารย์
อาจารย์จะกินลงไหมวะเนี่ย
อ๋อ
แต่ก็ขอบใจมากนะ
อืม
โอ้อะไรมากมายขนาดนี้ล่ะหนุ่ม
ก็เป็นพวกขนมปังครับพวกขนมอะไร
เออขอบใจมากขอบใจมาก เออหนุ่ม
ครับ
ไปเถิดเดี๋ยวดูแลตัวเองให้ดีนะ
ได้ ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องไปแล้ว ถึงแม้ว่าอาจารย์ไม่ได้อยู่ข้างกายเอง แต่ว่าอาจารย์ก็คอยดูแลเองอยู่เสมอ
อ๋อ
เออ เดี๋ยวนะอาจารย์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาในหาเอง เองคงจะต้องเจออะไรอีกเยอะ ก็พยายามเอาเข้าละการที่จะเป็นสายขาวมันไม่ง่ายเลย เข้าใจที่อาจารย์พูดไหม
เข้าใจครับ
สายขาวก็คือ สายความดี สายไม่ยุ่งกับความชั่ว หรือเวทมนต์ดำ การที่เองจะช่วยคนและช่วยสิ่งหลายๆอย่าง การที่เราจะได้เป็นสายขาวแบบนี้ ถ้าเองรอดมาได้ ก็เท่ากับว่าเองมีบุญมากแล้ว พยายามนะหนุ่ม
ครับผม
ความดีไม่มีอะไรชนะความดีได้
ครับ
อ๋ออาจารย์แย่จริงๆโอ้ย
ก็อาจารย์กลับไปพักผ่อนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องกลับไปพักผ่อนแล้วหนุ่มเอ้ย
ครับผม ก็ขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับที่ให้
เช่นกันเว้ยหนุ่ม
มีดอาคมผมมา
โอ้ไม่ดียังดีเลยนะ
ครับ
พยายามอย่าให้มันอะไรนะโดนผ่าถุง
ครับ
หนึ่งเลย สองอย่าให้โดนน้ำลายคน สามอย่าให้คนข้าม
ครับ
และสี่ถ้าไม่จำเป็นอย่าให้ใครนอกจากเองจับ
ครับได้
เพราะว่าอาจารย์ให้เอง
ครับ
รักษาให้ดี มันดี อาจารย์เชื่อว่าเองอาจจะชื่นชอบในมีดใบนี้ก็ได้โอ้ยอาจารย์ป่วยมาก
นี่ท่านอาจารย์จะกลับแล้วใช่ไหมครับ
อาจารย์ก็ต้องกลับที่พักแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนอาจารย์ทำอะไรเสร็จก็เดี๋ยวอาจารย์เรียกเองแล้วกันนะ
ได้เลยครับ
เองมาดูไฟนี่สิ
ดูเหมือนมีคนเพิ่งมาจุดเลยนะครับท่านอาจารย์
นี่ขนาดเอาดินกลบเท่าไรมันยังไม่ดับเลย เนี่ยดวงวิญญาณอาฆาตแค้นที่มันจับมาดวงวิญญาณอาฆาตแค้นนะนี่ข้าเห็นภาพเลยนะข้าแค่เห็นแค่นี้อาจารย์เห็นภาพหมดเลยก่อนหน้าที่อาจารย์ทำสมาธิเห็นมันอยู่สองคนแถวเนี่ยนะ
อืม ครับ
เหมือนมันทำพิธีกันอยู่อะแต่มีเด็กคนหนึ่งอะไปรบกวนมัน
อืม
แต่อาจารย์ไม่รู้หรอกนะสุดแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมของไอเด็กนั่นถ้าเกิดว่ามันมีดีมันก็คงจะรอดมาได้แหละแต่ถ้ามันไม่มีดีมันอาจจะเจ็บย้อนหลังได้ เจ็บย้อนหลังก็เหมือนอาจารย์เนี่ยแหละ โดนของมัน แต่ถ้าอาจารย์รักษาตัว มันก็ทำอะไรอาจารย์มากไม่ได้หรอก เพียงเพราะว่า ช่วงนี้ อาจารย์ก็ ถอยลงอะนะ
ครับ
ก็ยังว่า ไม่มีใครในโลกที่เป็นอมตะได้ในตลอดชีวิตหรอก
ครับ
เชื่ออาจารย์สิ ไม่มีใครอมตะได้ ทุกคน ก็ต้องมีจุดอ่อน มันไม่มีทางที่มันจะแข็งกล้าได้ตลอด หนุ่ม
ครับ
ดูแลตัวเองให้ดีนะ
ครับผม
ฟังสิ พวกไอ้พล มันอาจจะ จับดวงวิญญาณมาทรมานนะ เสียงมันถึงได้ทรมานขนาดนี้ โหยหวนมากเองลองฟังดูสิ
เสียงมันอยู่แถวนี้เลยนะครับท่านอาจารย์
แถวนี้แหละ โหยหวนมาก จานไปก่อนนะ
ครับผม ขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
ก็ตอนนี้ท่านอาจารย์ก็ได้กลับไปแล้วนะทุกคน <coughs> นี่นะทุกคน คือท่านอาจารย์ ให้มีดผมมานะเพื่อจะเอาไว้ป้องกันตัวนะครับ คือแบบ ก็ เราก็จะผมก็ไม่ได้แบบ จะไม่ได้เห็นท่านอาจารย์นานเลยนะทุกคนที่ท่านอาจารย์บอกว่า คือเหมือนท่านอาจารย์โดนของด้วยนะ คือแบบโดนเล่นของนะ คือในคลิปทุกคนก็น่าจะเห็นนะท่านอาจารย์เหมือนไม่สบายนะครับทุกคน คือตอนนี้ผมก็ต้องหาทางกลับนะทุกคนคือต้องกลับแล้วเพราะดูแล้ว ที่นี่ก็ เงียบเลยนะทุกคน คือก็ อันตรายอยู่นะครับ คือตอนนี้ผมก็มาคนเดียวด้วยเดี๋ยว ผมว่า จะรีบกลับดีกว่านะทุกคน คือ ขอโชคดีนะครับ ได้มีด ไปทุกคนเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ กำลังจะออก จากที่ผมไปหาท่านอาจารย์แล้วนะทุกคนคือกำลังเดินทางกลับนะครับ นี่ก็จะเป็นมีดที่ท่านอาจารย์ให้ผมมานะครับ เอาไว้ พกไว้ติดตัวนะทุกคนคือกัน พวกเล่นอาคมได้นะพวกผีปีศาจได้นะทุกคน คือไอ้นี่ เดี๋ยว ก็จะหา เดี๋ยวรีบกลับดีกว่าทุกคนแต่ก่อนที่มันจะมืดนะ คือมาคนเดียวก็อันตรายด้วยนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยนะทุกคนคือแบบผม ก็มาหาท่านอาจารย์ไกลเนี่ย ไม่รู้จะกลับบ้านถึงกี่โมงนะครับ เฮ้ยทุกคน ใครอะ
มึงจะไปไหน
ผมกำลังกลับบ้าน แล้วลุงเป็นใครอะ
กูว่า มึงไม่พิรุธนะ
ผมอะไม่มีพิรุธหรอกผมกำลังจะกลับบ้าน แล้วลุงอะเป็นใคร
เป็นใคร
ผมเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละครับ
เข้ามาดิ
ไม่เอา
เข้ามา
ผม ไม่รู้จักเลยแล้วลุงให้ผมเข้าไปเนี่ย
เฮ้ย บอกให้เข้ามา
ไม่เอาหรอกแล้วลุงเป็นใครเนี่ย ใช่คนไหมเนี่ย
เขาไม่ใช่คน กูจะคุยกับมึงรู้เรื่องเหรอ
ไม่เอาหรอก
เข้ามา
ใครวะ แล้วลุงมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
เร็ว
ทุกคนใครก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ผมติด
เข้ามา
เรียกผมมานี่มีอะไรไหมเนี่ย
กู จะบอกให้ ว่ากูเป็นใคร
ลุงเป็นใครอ่ะ
กู เป็นผีเลี้ยง
หืม
กู จะจับตัวมึงไป
เฮ้ย
ให้ ไอ้แผน
ไอ้แผน
เดี๋ยวท่านแผน มึงจะยอมมอบดีๆ หรือให้กูไปลากคอมึง
เฮ้ย แล้วลุงมาจับผมทำไมเนี่ย
ท่านแผน ต้องการตัวมึง
อะไรผมไม่รู้เกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับไอ้แผนเลย เฮ้ย มานี่ผมแทงนะ มาดิ
มึงจะยอมดีๆ หรือมึงจะให้กูลากคอมึง
เฮ้ย แล้วอยู่ดีจะมาทำผมได้ไงเนี่ยผมจะกลับบ้าน
ว้า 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 ว้า
ใครวะเนี่ย มาดิเข้ามา ใครวะ ขอใช่ไหม ขอใช่ไหม มันเป็นใครวะ คนใครก็ไม่รู้ครับอยู่ดีๆ มันบอก เป็นคนของไอ้แผนนะดูทุกคน ผมเอามีดนี่แทงมันนะ ดูเหมือนมันจะเป็นผีที่ไอ้แผน ปล่อยมานะทุกคน เฮ้ย มึงแน่ไม่ใช่เหรอวะ ทุกคน ไอ้ห่า ใครไม่รู้นะทุกคน มันเรียกหาไอ้แผนนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นผีที่ไอ้แผนปล่อยมาหรือเปล่านะทุกคน เรียกหาไอ้แผนใหญ่เลย ผมว่าผมต้องรีบไปทางอื่นดีกว่า ผมว่าผมอยู่ทางนี้ ผมเจอกับไอ้แผนก็ได้เดี๋ยวอาจเจอกับไอ้แผนนี้ อาจจะจบเลยนะทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวผมว่า รีบหนีดีกว่านะทุกคน อยู่ไม่ได้ละ อยู่ดีๆก็มาเจอกับใครก็ไม่รู้นะเรียกผมให้ไปคุย แล้วทีนี้มันก็จะจับผมไปให้แผน ดีนะทุกคนผมเอามีดอาคม แทงเข้ามัน ที่ท้องนะ มันร้อง รีบร้องแล้วรีบหาเรียกหาไอ้แผนเลยนะเดี๋ยวผมว่ารีบ ออกดีกว่า ผมว่าอยู่ไม่ได้นะทุกคนแถวนี้ อันตรายมากเลยนะครับคือกลับมาคนเดียวก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยแล้วมาเจอ ลุงแก่นะเรียกผม ผมก็ดูแปลกๆแล้วนะว่า มันคงไม่ใช่คนแน่นอนว่าใครจะมา ทุกคน เสียงมันยังอยู่ข้างล่างนะ เฮ้ย ทุกคน หนีก่อนดีกว่า ดีนะที่ผมได้มีดจากอาจารย์ท่านอาจารย์ก่อนนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยผมคง เสร็จมันแน่ๆเลย ไปเดี๋ยว ผมเจอ ทางแล้วนะทุกคน ไปทุกคนรีบกลับบ้านดีกว่า ก็คลิปนี้ ฝากติดตามผมด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวรีบกลับบ้านนะ ขอบคุณ มากๆนะครับที่ติดตามผมขอบคุณครับ